สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แค่เบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินช่อง 3 เดือนมกราคม ก็ทำให้ขนลุกซู่กันได้เลยนะคะ เพราะเหล่าพระนางซุปตาร์แต่ละคน เคนธีรเดช อั้มอธิชาติเชอรี่เข็มอัปสรเขาเปล่งแสงออร่าออกมาสู้กันกระจายแบบไม่มีใครยอมใครเลยละค่ะ
สองหล่อขั้นเทพกับหนึ่งเจ้าหญิงเคนธีรเดช อั้มอธิชาติและเชอรี่เข็มอัปสรมาร่วมกันโชว์ตัวในหน้าเดือนมกราคมของปฏิทินปีใหม่ช่อง 3 โดยมีแขกรับเชิญสุดน่ารัก เป็นน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้วัยกำลังซนถึง 4 ตัว ซึ่งหนุ่มเคนโชว์ลีลาคุณพ่อลูกสองอุ้มควบ 2 ตัว 2 มือ แถมแจกรอยยิ้มอบอุ่นน่ารักน่าซบพระเอกบ้าพลังหนุ่มอั้มเลือกตัวหัวโจกซนที่สุดมากำราบสงบนิ่งในอก สาวเชอรี่อุ้มตัวเล็กที่สุดสีขนขาวปุกปุยสวยงามเป็นอารมณ์ love ที่อบอุ่นทั้งต่อเพื่อนมนุษย์และเพื่อนร่วมโลก โดยทั้ง 3 ดาราเจ้าบทบาทส่งอารมณ์ละมุนทะลุออกมานอกภาพกันเลยค่ะ
ปกติแล้วสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนี่จะแบบว่ายากมากใช่ไหมคะ มาวันนี้คือน้องหมาก็ค่อนข้าง
Control ง่าย
ให้ความร่วมมือ
ไม่ ออกแนวซึ่งซึมมากกว่า
<laughs> ออกแนวจะหลับใช่
เผลอๆจะหลับ
ก็ฝากด้วยนะคะ ในคอนเซปต์ We Love นะคะ ปีนี้เราก็จะส่งความรักให้กับทุกคนนะคะ อบอุ่นในทุกเดือนเลยค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ